โรมบทที่หก กวยไฮนะก็เจือเจอซ้ำไฮออดมาเนยกับพระเยซูหนึ่งช่วงนะก็อันกระเจดเจอมอแอน ให้เลตะสมควรสิแตะโลหนัง ในเมื่อความอเยาะของผู้สร้างแห่งอับกว่าความโลยของกวยไฮ เตือกะสิเบิ่นกวยนะก็เว้าไป คันผู้สร้างอเยาะให้ออนบุญคุณกับให้อับซัมกี ให้ก็น่าสิแตะโลยเรื่อยๆจิ คันให้แตะโลยอับ บุญคุณความอเยาะของผู้สร้างก็แห่งสิเบิ่นอับ อาสิเบิ่นกวยนะก็กึดแบบไหน หังกะสิเว้านังอะไรงกี้ มะเลอนะก็กึดแบบไหนก็พิลึกอะเลอ ตะแนะให้จังสินังแตะแนวโลย คือนะก็ให้เกยแตะยวงนะก็ให้นังตุนเจือนังพระเยซูกี ออนให้กึดให้เดา นึงช่วงนะก็ให้แตะพิธีดุบดอกกี ให้ดุบดอกหนึ่งละมือของพระเยซูคริสต์ ก็ซ้ำให้เว้าไป หานายกะปันมูมิตรปันมูครอบครัวกับพระเยซูคริสต์เจอ คันให้ปันมูมิตรกับพระเยซูคริสต์ ก็ซ้ำไปให้กะเจดมาเนยกับอัน ออดหนึ่งทำมาเนยกับอัน เจอกับมอยมาเนยกับอันนะกี้ไอ้ ซ้ำไปให้เนยออดมาเนยกับพระเยซูคริสต์ นึงช่วงนะกะอันกะเจดเจอกับมอแอน บัดพระเยซูคริสต์กะเจดชีวิตของอันหนึ่งโลกอันไหนกะตะเบินนัง เจอให้กะซ้ำไปกะเจดเอามาเนยกับพระเยซูคือกัน แสดงไป ชีวิตเตี้ยของให้กะตะเบินนัง หาไหน บาปนะก็ออดหนึ่งมิตรให้ นะก็จวนอ่อนให้แตะโลเรื่อยๆกี อันตะเบินสิทธิ์สิบังคับให้นังให้แวดเจอ ตุนปันแทดของอันนัง เจอหาไหนกะอีเปรียบเทียบชีวิตของให้นะก็เจือกับกวยกะเจด กวยนะก็กะเจดเจอ อันตะปันแตะเรานัง ให้นะก็เจือเจอ ซ้ำให้กะเจดแต่แบบนะก็เอาหนึ่งมิตรให้เจอ อันสิตะปันบังคับอ่อนให้แตะแนวโลย ตะปูนอันนัง เจอสุเคเด้อ ตะมีนให้มากะกะเจดมาเนยกับพระเยซูสัง หักให้กับมอมาเนยกับอันคือกัน ให้ดังไป อำนาจความยิ่งใหญ่ของผู้สร้างแตะออนพระเยซูมอแอน เจออำนาจความยิ่งใหญ่ของผู้สร้างก็ออนให้เบินชีวิตตะไมแอนคือกัน ผู้สร้างออนให้เบินชีวิตตะไมอันไหน เพื่อให้สิตุนแตะนังคือแนวก็ให้เกิดแตะแต่เก่ากี ในเมื่อนปันกิเจอ ให้กะตะสมควรสิแตะแนวโลคือแต่เกานัง เพราะไป บาปนะก็เอาหนึ่งมิดให้อากี อันตะปันบังคับให้นัง จะให้เบิ่นชีวิตตะไมมเนยกับพระเยซูเจอ จะนัวให้แต่จำเป็นต้องแตะแนวนากะโลมิดผู้แซงนัง บัดพระเยซูคริสต์กะเจด ผู้แซงเอ็ดโตดพระเยซูแทนกวยโลกวยแบบนี้กุแนะหนึ่งโลกอันไหน พระเยซูก็เจดมือตัวสั่ง หากนากะอันกะเจดอากีกะกอมเจอ เกียความโลภความบาปของกวยญิกุแนะ บัดพระเยซูกะเจดผู้แซงก็ออนันมอแอน เจอหาไหนพระเยซูก็สิตะกะเจดนัง ตะเบินเราไงนักสิตะออนพระเยซูต้องกะเจดแอน เพราะปลายโตดของกวยญิโลกพระเยซูก็แจะมอมญิเจอ มะแนะพระเยซูกะเจด เจอกะกะเจดมือตัวสัง หากอันกอมญิกวยกูแนะ กูแนวนะกังกะวาวในกับปันความจริงนี้ เพราะปลายพระเยซูคริสต์นั่งเบินชีวิตเอิด เจแนวสิออดตลาดตะเบินมือสด ให้ซ้ำออดมาเนยกับพระเยซูหนึ่งช่วงนะกะอันกะเจดอากี เจอจนัวให้กะนั่งออดมาเนยกับพระเยซูออด เจอต่อเปาะให้กะสิเบินออดมาเนยกับอันเรื่อยๆตะเบินมือสด เจอแนวกับพระเยซูคริสต์ออดตลอดตะเบินมือสดอากี พระเยซูก็ออดเพื่อสิออนเกียรติผู้สร้างมานะ ให้ดังเจอไปให้ซ้ำออดมาเนยกับพระเยซูคริสต์หนึ่งช่วงนะกะอันกะเจเจอ มอแอนนะกี เจอจนัวให้ก็ออดมาเนยกับพระเยซู เจอสิออดมาเนยตอเปาะตะเบินมือซอด ขันกิให้กะตะควรสิตะโลหนัง ให้ควรสิออดเพื่อสิออน มังเกียรติผู้แซงคือพระเยซูกีไอ ให้ควรสิเว้ากับมิตรของให้เบิ่มไป ในเมืองกะกะเจดมาเนยกับพระเยซูคริสต์เจอ กะสิตะยามตะมึงบาปนะกะออดหนึ่งมิตรของกะนัง หังกะสิออดเพื่อออนเกียรติผู้แซงมาแนะ กิให้ควรสิเกิด เดือก็นั่งเบิ่นออดนะก็ให้นั่งเกิดอีแตะแนวโล หากให้ควรสิออดเพื่อสิออนเกียรติผู้แซงมาแนะ สิออนให้ตะมึง นางเด้อ แบบนะก็ออนหนึ่งมิตรให้อากี สิออนอันบังคับต่อของให้นัง ปัดให้เบิ่นมิตรอีแตะแนวโลย สุยามเจาอัน สุออนนั่นแหละไงหนึ่งต่อของให้แตะแนวโลยตะไปเตยเยิง ตะไปเบาะลืนเราก็ตาม ต่อของให้อันไหนปันมังเกียบมังบ่ามังพอนสัง อันสิตุนออตลาดดัก หากวิญญาณของให้บัดปันแนวแนวกสิออตลาด ให้แต่สมควรสิแตะแนวโลยนัง สุเคเด้อไปให้ซัมมอย ออดมาเนยกับพระเยซูคริสต์เจอ เจอหาไหนให้เลิศสมควรสิมอบต่อของให้ออนผู้แสง ออนอันตอกต่อให้ตามมิตรของอัน ให้ควรสิมอบต่อของให้ออนผู้แสง เพื่อสิแตะแนวแกกแนวอาแนวตะแหน่งคือมิตรของผู้แสงอะกี้ไอ แต่เก่านึงช่วงนะก็ให้แพะอิแตะตะปูนกฎบัญญัติ เพื่อสิแตะออนกลับมิตรผู้แสงอะกี้ ปันแบบนะก็ออนนึงมิตรให้อะกี้ไอ นะก็บังคับออนให้แตะมังแนวโลย หากจนัวบัดให้เจือหนึ่งพระเยซูคริสต์เจอ ผู้แสงปันผู้นะก็เยาะให้ออนบุญคุณกับให้ ออนให้ปันแตะแนวนะก็กลับมิตรผู้แสง ให้เหลือแต่จำเป็นต้องแตะแนวโลยนัง กล้วยกูแน่คันตุนปันแทดของผู้แสงก็สิปันแทดของความโลย เดือก็สิเบินกล้วยนะก็เว้าไป ผู้แสงอ่อนให้เบิ่นปันกล้วยตะแหน่งย้อนบุญคุณความมาเหยาะของอันสัง ให้แต่จำเป็นสิแตะตะบูนกฎบัญญัติเพื่อสิกลับมิตรผู้แสงนัง คันกิเจอ ให้กะแตะโลยอับอับจิ วิละผู้แสงก็สิตุนเอ็ดโตดให้นางเด คือสิเบิ่นกล้วยนะก็กึดกิ หากพิลึกอเลอคันกึดแบบไหน แต่นะให้นางอีแตะแนวโลให้เอิด อันสิแกกบอนและ ให้เคเจนะ ไปกวยต้องกระเจดย้อนความโลภความบาป หากคันให้มอบต่อของให้ออนผู้แสง คันให้เบิ่นมิตรนะกอีเจืออีตะมึงผู้แสง ให้กะสิแตะแนวจับแนวอาสิไตอีแตะแนวโลหนัง สิเว้าเปรียบเทียบเด้อ สิเว้าเรื่องแทดกับเนีย ให้แดงไปคันให้ปันแทดให้ก็ต้องตะมึงเนียให้ตลอด หังกะสิเว้ากี้ อะและนะก็ให้เจือนะก็ให้ตะมึงตลาด อากี้ไอ้นะก็ปันสำเนียของให้ เจือให้ก็สิปันสำแทดของอัน คันกิเจอ คันให้นางแตะแนวตะแกกตะอานะก็ให้กึดอีแตะอากี ก็ซ้ำให้ปันแทดของอันเจอ แนวตะแกกอากีก็ซ้ำปันเนียของให้ หากคันให้มอบต่อของให้ออนผู้แสงจะเจือตะมึงอัน ก็ซ้ำให้ปันแทดของผู้แสง ให้ละสิแตะมังแนวแกกแนวอา แนวกับผู้แสงอีออนให้แตะอากีไอ เจอแน่นอนไปให้สิตุนอีแตะแนวโลแนวไลนัง หนึ่งชีวิตของให้แต่เก่ากีให้กับปันแทดของบาปนะก็ออนนังมิตรให้ลือ หากจะนัวให้เบิ่นปันแทดของผู้แสงเจอ แทดของผู้แสงก็สิแตะมังแนวแกกแนวอานะก็ให้เบิ่นเนียตะไมจะนัวกับปันกิ เบินพูดเตะเว้าความจริงเรื่องของพระเยซูคริสต์ออนให้ตะมึง จะให้ก็เจือ จะหาในให้เลยแต่จำเป็นสิตะ ตะปูนังแบบนะก็เอาหนึ่งมิดให้อะกี ให้ดิแวดอันเจอ จะนัวให้สมควรสิเบินชีวิตนะก็แกกนะก็อานะก็ตะแนงเจอ กะขอบคุณผู้สร้างเลอนะก็อันอ่อนให้แวดความบาปนะก็อันหนึ่งมิดให้อะกี นะกังกะว่าเปรียบเทียบเรื่องแทดกับเนียกี กะว่าเพื่อสิอ่อนใบเข้าใจแก๊ก ใบนั่งปันคือแนนน้อยเอิด เจนะกังกะอีเว้าคือสิเข้าใจละนุเนย กะสิเว้างี้ แต่เก่าใบปะตะต่อใบเปาะแตะแนวโลยแนวไหล กูแนวนะกะมิดใบกึดอีตะ ซ้ำไปใบปันแทดของบาปนะก็เอาหนึ่งมิดใบอะกี เจียมใบจำเป็นต้องแตะตะปูนกูแนวนะกันจวนใบแตะ เจปันวิละบัดใบแตะตะปูนบาปอะกี ใบกะแห้งแตะโลยกฎบัญญัติของผู้สร้างอับเข้าอับเข้ามีนะ หากหาในออนใบแตะแนวแกกแนวอาแนวตะแนงเด้อ ออนผู้สร้างผู้แนวกับปันเนียตะไมของใบในไอจวนใบแตะแนวจับแนวอา ขั้นใบแตะงกี ใบก็สิออละตะเลยออละเยิงกับแนวโลแนวไลอะกี เจียมใบก็สิแตะมังแนวจับแนวอา แตะมังแนวนากะกลับมิดผู้สร้าง สุเคเดอชีวิตของไฮแต่เก่า ที่ไฮแตะตะปูนบาปนะก็ออนังมิดไฮอะกี จนซ้ำไฮปันแทดของบาปอะกี ไฮต้นกึดอีแตะง่ายแนวแกกแนวอา แนวตะแนงนะก็ผู้แซงออนให้แตะอะกี เจแนวก็ให้แตะแบบกีอันกะตะเบินประโยชน์เราไงกับต่อของไฮ จนัวไฮก็ไม่เลอ แนวนะก็ให้เกยแตะแต่เก่ากีจนัวให้ดังเจอไป แนวโลหกีเบินมังสิแตะอ่อนกวยให้กะเจดอรตะกับแซงกีไอ บัดความบาปปันเนียของไห้ ให้กะแตะมังแนวนะกะโลมิดผู้สร้าง เจอสุดท้ายแนวนะก็ให้สิต้องเบินรับก็คือโตดนะกันตั้งเลอ โตดอะกีก็คือกะเจดอรตะกับผู้สร้างตลาดตะเบินมือซอด หักจนัวชีวิตของไห้ตะคือเตี้ยนัง ตะเบินแนวบังคับออนให้แตะตะปูนแบบนะก็ออนงมิดของไห้นัง ให้สิตุดปันแทดนะก็สิต้องตะมึงอันนัง ให้ดิแวดอันเจอ หาไหนให้สมควรสิเจือสิตะมึงผู้สร้าง ยามออนผู้สร้างปันเนียของให้ แกกอะเลอแนวนะก็ให้เบินจนัว ผู้สร้างเว้าไปให้อละตะเจอกับบาปนะก็อนุมิตให้กี เจอจนัวให้ปันกวยศักดิ์สิทธิ์ของผู้สร้าง เจอให้ก็สิเบินเอิบมาเนยกับผู้สร้าง ตลาดตะเบินมือซอด สิเว้าแอนเดอร์ บัดความบาปนังปันเนียของไฮ ให้กะแตะมังแนวโลแนวไล ให้เลิดต้องเบิ่นโตด เจอโตดอากีก็คือกะเจดอละตะกับผู้สร้างตลาดตะเบินมือซอด หากบัดผู้สร้างปันเนียของไฮเจอ ผู้สร้างเอ็ดของขวัญอ่อนไฮ ทั้งๆที่ไฮแต่สมควรสิเบิ่นรับแนวแก๊กแนวอาไง ผู้สร้างอ่อนให้เบิ่นชีวิตอตลาดตะเบินมือสอด เจอของขวัญน่ะไหนอันอ่อนกับกวยกูแนะแนก็อละกลับออดปันมุมิตกับพระเยซูคริสต์เนี่ยของไฮ คันให้ดังกิแน่นอนให้สิตุนอิตะนังแนวโลแนวไลคือนักให้เกยแตะอากี